สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน แฟน YouTube ของแม่จูนทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ <coughs> พี่ๆเพื่อนๆมื้อนี้แม่จูนสิพาทุกท่านมากินข้าวนะคะ มากินข้าวแลงนะคะ นี่แบบอีสานบ้านเฮาค่ะ สิพามาจุบบักหอยค่ะ แต่ว่าตอนนี้แม่จูนยังจุบบ่ทันเป็นเท่าใดเลยค่ะ จุบบ่ออกต้องใช้ไม้จิ้มเอาต้องฝึกจุบนะคะ รอบหลายหลายปีเลยนี่ค่ะบ่เคยได้บ่เคยได้กินโดนแล้วนะคะบ่ได้กินโดนหลายสิบปีแล้วนะคะ พอดีอั่นยายเพิ่นแกงให้กินมื้อเช้านี่ค่ะ นี่ก็จะมีส้มตำนะคะตำปูม้ากุ้งสดนะคะตำเป็นส้มตำมะละกอค่ะใส่เส้นบักฮุ่งนี่แดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ อันนี้ก็สิมียำแหนมยำแหนมนี่ซื้อมานะคะ ไปรับลูก ไปรับลูกจากโรงเรียนก็เลยซื้อมาน้ำพริกปลาทูคุณยายเขาตำเองนะคะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เด้อกินข้าวนำกัน
ได้กินข้าวนำกัน อันนี้อันใดนี่ออม
ออมร้อย
ออมมะไร
หอยขมออมร้อยขมหนูนำเสนอแล้วกินโลดมาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะเอิ้นเพิ่นแล้วเพิ่นเห็นแล้วว่าแกงอิหยังแหน่แต่ว่าอยากให้ป๋าจุบให้เพิ่นเบิ่งแหน่นะ
จุบบ่ได้ มัน
หนูพยายามแล้วมันไปบ่รอดไหม
มันมีช่องว่าง
จุบบ่ออก
อืม
ไม่อยากใช้ความพยายามอยากหัดอยากฝึก โอ้ยบ่ไหวอีหลี จุบบ่ออกแกงใส่ผักชีลาวนำเด้ค่ะพี่น้องชีลาวชีลาวก็บ่ได้ซื้ออยู่ในกระถางปลูกผักใส่กระถางเย้จูบออกแล้วเนี่ยอ่าได้กินแล้ว
มันต้องจุบแบบกระชากรุนแรง
จุบจังไหนจุบกระชากรุนแรงกระชากวิญญาณเลยติ
เออ จุบกระชากวิญญาณ <laughs> เจ็บเจ็บ ตักน้ำหน่อย
โอ้ย จุบให้เบิ่งแน่หัน จุบให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่
มีปองฟิว
หืม
มีปองฟิว
เอาใส่แก้วนาแก้วนาปลาบ่มีปองเลยล่ะ
อืม
หืมอันนั้นมันแก้วคางเด้อนั่น โอ้ย หายใจออกก่อน หายใจเข้า โอ้ยผู้ใดพากเลยกินยากินชาติแต่ ไปอยู่น้ำยาบ่ได้เด้อแบบนี้ คือบอกหอยบ่เป็นแต่ยาแกงเฮ็ดกินบ่เป็นก็สิว่าองค์ใส่อีกล่ะ กินข้าวแลงแล้วมื้อแลงสิพาไปเบิ่งระเบียบค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเก็บภาพบรรยากาศหน้าเวทีระเบียบ
เรียบร้อยวะ
ฮะ
เรียบร้อยวะ
ระเบียบเรียบร้อย เพิ่นขึ้นป้ายว่า มื้อแลงนี่ผู้ใดเป็นนักเลงจ่ายห้าแสนมานะ ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะว่าเป็นหยังจังเลือกสิมาตีกันใส่หมอลำอยู่ข้างนอกหมอลำบ่มีหมอลำมันตีกันบ่ได้ติ นัดตีกันโลดเปียงเนาะ บ่มีหมอลำก็ สั่งไผก็นัดโลด ปูม้าหนึ่งตัว กุ้งสองตัวเจ็ดสิบบาท โอ้เผ็ดยังคักเลย พี่น้องแก้เผ็ด กินแล้วก็แสบท้อง ไก่นี่เท่าไหร่ชิ้นละยี่สิบห้าบาท ทอด มีบ่คนไก่ทอด ส่วนอันนี้เพิ่นแถมฟรี
กระปัง
แถมแถมขาไก่ขางเดียวย่างยังไง <laughs> แถมขาไก่ขางเดียวไก่สิย่างยังไงเนี่ย ปกติบ่ฮู้กินได้มันอันเนี้ยบ่เคยกินจักเทื่อนี่ครั้งแรกในโลกเลย
มันเผือกนะ
เผือกกับมันนี่แหละมัน มันที่เป็นมันเลือดนกแล้วก็มันในเนี่ย มันม่วงมันสีม่วงมาหาพี่น้องโอ้ยย่อยปก ยายเพิ่นแกงบ่ใส่ปลาแดกเด้ มันคือสิแซ่บ เอ้ากินบักหอยให้พี่น้องเบิ่งแหน่น่ะ <laughs> จุบจังได๋ก็บ่ออกจักเทื่อ อยากอายเด้
จุบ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 จังใดก็บ่ออก
เนี่ยเด้อความสามารถเห็นบ่ค่ะออกแล้วออกแล้ว เสียดายมันมีลูกยายเป็นแกงเบิดถ้าสิเอาปล่อย จะเอาปล่อยใส่กระชังหน้าบ้าน อิ่มแล้วล่ะแต่จุบบักหอยกับล่มเขาทองอิ่มแล้ว
ปูกับอะไรนะกุ้ง
ปูกับกุ้ง กุ้งสามตัวเนี่ยหนึ่ง เนี่ย กุ้งไซส์นี้สามตัว หนึ่ง สอง สาม เสียงอีหยัง แมงภูเตะ ได้ปูหนึ่งตัว ปูไซส์ตัวละสิบบาทหนึ่งตัว ธรรมดาเนาะเพิ่นขายในงานเนาะมันก็ต้องแพงแน่ล่ะจักเพิ่นบ่ได้กำไรเพิ่นจักสิมาขายเฮ็ดหยังเนาะ เนี่ยค่ะ ปูไซส์นี่ นี่แหละ
อืม หลายตัวอยู่
แหนมอัน ยำแหนมมีตุ้ยแซ่บกว่าเพิ่นลืมใส่บักถั่วดินให้เฮานี่
อืม
เพิ่นลืมใส่ถั่วดิน เพิ่นลืมใส่ถั่วทอด สูตรเฮานี่คือบ่ใส่บักพริกป่น ไม่เอาพริกป่นเอาแต่พริกทอดกับถั่วทอด เพิ่นลืม เพิ่นใส่พริกป่นให้เลย ถั่วทอดบ่ได้ รอยกินน้ำแดงลูกก่อน ดูดเสียงจังซี่ไหม คือพ่อสมัยเป็นเด็กน้อยนี่ไหมดูดอัน ดูดน้ำจากถุงเห็นไหม หิวถุงอัน เขาเจ้าเอาอัน ยางไหมยาง เอายางหัดอันถุงสองเซนนะ ขายน้ำชาถุงละห้าสิบตังค์ชาเย็นไหม ชาเย็นที่มันเป็นหวานหวานอ่ะ ชาดำเย็นน่ะไหม ใส่ถุงแกงสมัยอันใส่ถุงแกงถุงแกงสไตล์ที่เฮาตักแกงอัน ตักแกงซอยงานน่ะนะ ถุงละห้าสิบตังค์ เอายางหัดสองเส้น กันมันยางขาด หลอดดูดยางไปขึ้นรถโดยสาร จากโรงเรียนประจำจังหวัด
จอดจอด
เออช่วงที่ว่าท่านได้ยืมจักรยานโรงเรียนนะแต่กี้ยืมจักรยานโรงเรียนขี่เด้ โอ้ยบ่ออก เนาะจะเป็นโพดเด้ ช่วงบ่ทันมีจักรยาน ย่างขี่รถอันประจำทาง อ่าย่างกลับบ้านประมาณสองกิโล ย่างไปโรงเรียนไปกลับสี่โล พี่น้องคือสิหนหวยข่อยอยู่เนาะเสียงจุบบ่ออกจักเทื่อบ่ได้กินว่าซั่นดอกเอาเอาง่ายๆ อืมต้องจิ้มเอา <laughs> จั่งสิได้ บัดนี้ดูดไปแล้ว เจ้าของก็เป็นสาวอยู่แล้วค่ะบ่ทันได้รู้จักอิหยังเนาะสมัยแต่กี้เนาะ บ่ทันรู้จักว่าความอยากอายผู้บ่าวเป็นจั่งใดดอก <laughs> ย่างไปขึ้นรถ ขึ้นรถคิวบุรีรัมย์พุทไธสงเนาะ น้ำมันเบิดบัดดูดไปดูดมาน้ำมันเบิด จั่วเสียงดูดอันถุงยาง <laughs> ผู้บ่าวเนี่ย
อายุกระจกน้ำแข็งมากินกับเขา
จกน้ำแข็งอันจกอัน เอามือจกน้ำแข็งออกมาดูดเล่นเซยแหละ <laughs> ผู้บ่าวแนมบ่ฮู้เนาะ ว่าแต่อันยามนี้ล่ะ ไปพ้อคนเถื่อน ที่เพิ่นเคยแนมเฮาสมัยดูดน้ำแข็งนะเพิ่นมาทวงเฮานะ คืออยากอายย้อนหลังว่าซั่น <laughs> มันเป็นเฮาอยากอายตัวสิ <laughs> คือเพื่อนสมัยเรียนน่ะเขาแซวไงเขาเจอ อ่า ชั้น เขาเรียกอะไร ชั้นมเดียวกันแหละมมเรียนเท่ากันแหละแต่ว่าคนละทับไงมันมีทับหนึ่งถึงมันมีทับหนึ่งถึงทับสิบสอง ไอ้เราคนถูกมองเราไม่รู้หรอกเราจำใครไม่ได้หรอกแต่คนที่เขามองเราหรอกเขาจำเราได้ พอเขามาเจอเราล่าสุดเขาก็เลยบอกอ๋อ เขาก็ไม่ได้บูลลี่หรอกแต่เขาเขาหยอกกันในฐานะเพื่อน เอาว่าอาดูดดูดน้ำแข็งลมมันเข้าท้องเยอะนี่เองตัวมันถึงบวม <laughs> จักสีหัวจักสีไห้ เขาเห็นตอนข่อยอ้วนนะ เขาก็เลยทวงข่อยนะว่า โอ้ยไปกินนี่ยังมากเพราะมันกินล่มหลายตั้งแต่ตอนมันเป็นเด็กน้อยย่างดูดแต่น้ำซ่านั่นตีเขาว่า <laughs> ลำเขาท้อง ลำเขาท้องตีโตเลยบวมก็ว่าโอ้ย ตกว่าเขาคักโพด <laughs> เลยว่าเอ้าฉันไปย่างดูดน้ำอยู่หม่องใดเธอเห็นฉันอยู่ไส โอ้ยผ่านมาหลายปีได้ฉันก็จำได้เด้เพิ่นว่า โอ้เขาเจ้าบ่เอาออก กินแล้วจังเห็นโอ้ยอวสาน ตำกุ้งสดไป
เอา เอาออกแล้วทำไมทิ้งอ่ะ
ไม่กินไม่กินแล้ว เสียมาเอาอัน จิ้มหลังออก เราเคยมากินน้ำกลนบ่เอาเด้อ เอาสารกุ้งสด อ๋อกินไก่ทอดเพื่อที่จากลูกมัน โอ้กินเองเลยเหรอ
ฮะ
กินเองเลยเจ๊
เอา
เอาไงเสียดาย ข่อยว่ากินเด้อข่อย พอแล้ว มือ กินไก่เบิดเป็นฟาร์มค่ะพี่น้องปานนั้นอยากจอย <laughs> ไก่ทอดอีกต่างหาก เปรียบเทียบว่ากินเบิดเป็นฟาร์มเนี่ยเบิ่งซื้อไก่มา แล้วมันสิจ่อยได้จั่งใดเนาะ อืม อืม มอคค่า มอคค่า ข้างนอกสิ เอา อีตัวนั้นอยู่ในอันกรงอยู่ติ เบิดมือแล้วบ่ปล่อย โอ้ยมันทับมันติดแต่ละมันต้องย่านดอก มาหลายปานนี้ มันเข้าไปได้ล่ะติมันเข้าไปได้อยู่ติ พี่เขาบ่เบิดถ้วยค่ะพี่น้อง
อิ่มลม
หิวหลายหิวหิวหิวแล้วก็กินบ่เบิด ผู้ใดมาแกะทิชชู่จังซี่ โอ้ยน้ำฝนก็อยู่ใกล้ๆ มันบ่ได้ถือโคตรจักเทื่อ ใกล้ก็ได้ ป้าว่างป้าต้องไปเอาหญ้าออกจากอัน ผักไอ้สะระแหน่หญ้ามันขึ้น
มอกมอกมอก
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้เฮาลาพี่น้องด้วย ภาพบรรยากาศการแหนขาไก่ของพ่อใหญ่นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะตักหลายโพดกินบ่เบิดอันนี้ก็ตำหลายโพดกินบ่เบิดเจ็ดสิบบาทอันนี้อันนี้ขายดีเกือบเบิด แต่ป่นแม่ใหญ่นี่ บ่พร่องไปจักหน่อยเลย เอาไว้คืน ข้าวนี่เอาไว้ให้หมา ไว้ผสมไก่ให้หมา โอเคค่ะคลิปนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะเดี๋ยว เช้ามีแห้งจักหน่อยเตรียมตัว มื้อแลง เตรียมตัวไปเบิ่งหมอลำ ระเบียบวาทศิลป์บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แม่น
อืม ขี่มอไซค์ไป ขี่มอไซค์คัน คันเก่าเก่าไปเด้อ บ่เอาคันใหม่ไป <coughs> หายก็ยังบ่เสียดาย <coughs> จักล่ะ ย้านรถหาย คันเอารถคันใหญ่ไปย้านรถหาย มันเอาเข้าไปข้างในบ่ได้ โอเคค่ะ ลาพี่น้องด้วยภาพบรรยากาศการจิ้มแข้วของพ่อใหญ่กินแล้วก็จิ้มแข้วให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย สวัสดีค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อ สองเฒ่า เว้านัวหัวม่วน หยอกกันแหน่ แหย่กันนำ มันจั่งได้ยิ้ม <laughs> สวัสดีค่ะ